สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาจะมาแชร์เคล็ดลับที่ทำให้ผมของสาดูหยิกสวยเป็นลอน นุ่ม หอม ดูดีแบบนี้นะคะว่าสาใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง เวลาที่สาสระผม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ และนี่คือสภาพผมของสาก่อนสระนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่สาจะใช้วันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Shea Moisture หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Coconut Oil และยังคงมีส่วนผสมของ Argan Oil Sweet Almond Oil Shea Butter Organic รวมถึงไม่มีซัลเฟต ไม่มีพาราบีน ไม่มีซิลิโคน เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนการสระผมกันเลยค่ะ เวลาที่สาสระผม สาจะใช้น้ำอุ่นค่อนไปทางเย็น สาจะไม่ใช้น้ำร้อนสระผมนะคะ เพราะว่าน้ำร้อนเนี่ยจะยิ่งชะล้างความชุ่มชื้นที่อยู่ในซากผมของคุณ และทำให้ผมของคุณเนี่ยแห้งชี้ฟูมากกว่าเดิม และนี่ก็คือยาสระผมที่สาใช้วันนี้ค่ะ Shea Moisture หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Coconut Virgin สังเกตได้จากเนื้อครีม เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นสีขาวนวล เนื้อครีมจะเป็นเนื้อครีมเหลวๆ กลิ่นหอมมากๆ และสีที่ได้จากยาสระผมเป็นสีขาวธรรมชาติด้วยค่ะ สาจะเริ่มจากทางท้ายทอยก่อน แล้วก็ค่อยๆล่นมาเรื่อยๆจนถึงปลายผม จะสังเกตได้ว่าฟองไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่ายาสระผมของ Shea Moisture เนี่ยจะไม่ใส่ซัลเฟต เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีฟองเยอะเหมือนยาสระผมทั่วๆไป สำหรับคนที่มีสภาพหนังศีรษะที่บอบบางนะ สาแนะนำให้ใช้ยาสระผมยี่ห้อนี้เลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากไม่มีซัลเฟต เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีสารเคมีที่จะไปทำร้ายหนังศีรษะของคุณ พร้อมทั้งเวลาที่คุณสระผมเนี่ย คุณจะไม่รู้สึกว่ามันแสบตาเวลาที่ฟองเข้าตา สำหรับครีมนวดสาจะใช้สูตรเดียวกันเลยนะคะ Shea Moisture หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Coconut Virgin ตัวเนื้อครีมก็จะเป็นสีเดียวกัน จะเป็นสีขาวออกนวลๆกลิ่นหอมมากๆเช่นกันค่ะ เริ่มจากการชโลมครีมนวดที่ท้ายทอยก่อนนะคะ สาจะเริ่มจากท้ายทอยแล้วก็ค่อยๆล่นลงมาเรื่อยๆจนถึงปลายผม สาเป็นคนผมยาวนะคะ สาก็จะใช้ครีมนวดเยอะหน่อย เพราะสามีความรู้สึกว่าถ้าสาใช้น้อยไปเนี่ย ประสิทธิภาพของครีมนวดเนี่ยมันจะเข้าไปไม่ถึงเส้นผมของสา เพราะว่าสาเป็นคนผมหยิก ผมหนา หลังจากที่สาใส่ครีมนวดแล้วสาก็จะใช้มือนะคะ ค่อยๆแบ่งผม แล้วก็สางผมที่มันพันกันออก คุณจะสังเกตได้ว่าผมของสาเนี่ยง่ายต่อการสาง นี่คือประสิทธิภาพอีกอย่างหนึ่งของยาสระผม Shea Moisture ที่ทำให้ผมคุณเนี่ยลุ่มลื่นไม่พันกัน สาจะไม่ใช้หวีนะคะ เพราะในช่วงเวลาที่ผมของคุณเปียกเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่รากผมอ่อนแอที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าคุณหวีผมลงไปเนี่ยมันจะทำให้ผมคุณหลุดร่วงง่ายขึ้น หลังจากที่สาใส่ครีมหมักผมจนทั่วเส้นผมแล้ว ข้างขวดเขาจะบอกว่าหมักผมทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที แต่โดยตัวสาเนี่ยสาจะหมักไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะสาคิดว่ายิ่งเราหมักเยอะเท่าไหร่ประสิทธิภาพมันยิ่งซึมเข้าไปในเส้นผมมากเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆมีหมวกคลุมผมพลาสติกนะคะ ก็ใช้หมวกคลุมผมพลาสติกคลุมไว้ แต่ถ้าคนไหนไม่มีไม่ต้องกังวลค่ะ ใช้ถุงพลาสติกทั่วไปก็ได้ วันนี้สาจะใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวนะคะ ก่อนที่คุณจะใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวเนี่ย ก็เช็คให้ดีก่อนนะคะว่าในถุงสะอาด ไม่งั้นคุณจะได้กลิ่นไม่พึงประสงค์มาเป็นของแถม หลังจากหมักผมแล้วครึ่งชั่วโมง ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการล้างผมกันค่ะ เวลาที่สาล้างผมสาจะใช้สูตร แปดสิบ ยี่สิบ คือล้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเก็บครีมนวดไว้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และตอนที่สาล้างผมขั้นตอนสุดท้ายนี้สาจะใช้น้ำเย็นในการล้างผมเพื่อช่วยในการล็อกความชุ่มชื้นให้อยู่ในเส้นผมนานยิ่งขึ้น หลังจากนั้นสาจะใช้มือค่อยๆไล่บีบน้ำออกจากเส้นผม และขั้นตอนสุดท้ายคือใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ค่อยๆซับน้ำออกจากผม ค่อยๆซับน้ำออกจากผมนะคะ สาย้ำห้ามใช้ผ้าขยี้ผมโดยเด็ดขาด และห้ามใช้ผ้าเช็ดตัวที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มาเช็ดผมโดยเด็ดขาด เพราะว่าผ้าเช็ดตัวที่เราใช้เนี่ย พื้นผิวมันกระด้าง และจะทำให้ผมของเรายิ่งแห้งชี้ฟูมากขึ้นกว่าเดิม หลังจากนั้นถึงขั้นตอนการใส่ทรีทเมนต์ วันนี้สาใช้ตัวครีมนวดแบบไม่ต้องล้างออกเป็นแบบหัวสเปรย์นะคะ ใช้งานง่ายมากๆ เรามาเริ่มจากการแบ่งผมกันก่อนค่ะ ด้วยที่ว่าสาเนี่ยเป็นคนผมยาวแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนา เพราะฉะนั้นเพื่อให้ประสิทธิภาพของครีมนวดแบบไม่ต้องล้างออกตัวเนี้ย มันเข้าซึมไปทั่วทุกเส้นผมของสา สาก็จะแบ่งผมของสาออกเป็นช่อๆแบบนี้ค่ะ และสาก็จะเริ่มสเปรย์จากโคนจรดปลาย เห็นไหมคะ ความง่ายดายของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เขาทำมาแบบสเปรย์ มันใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นสาก็จะใช้มือค่อยๆสางผมออก เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ครีมนวดผมแบบไม่ต้องล้างออกตัวนี้ มันซึมเข้าไปทั่วทุกเส้นผมของสา สาก็จะทำแบบนี้ไปจนทั่วทุกซอกทุกมุมของเส้นผม ผลิตภัณฑ์ครีมนวดผมแบบไม่ต้องล้างออกของ Shea Moisture ตัวนี้นะคะ หรือที่เรียกกันภาษาอังกฤษว่า Leave-in Conditioner จะเป็นสูตรเดียวกันกับยาสระผมครีมนวดผม และตัว Leave-in Conditioner ตัวนี้ จะช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้อยู่ในเส้นผมของคุณนานยิ่งขึ้น ช่วยลดปัญหาผมหยิกแห้งชี้ฟู และด้วยส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวทำให้ผมของคุณนุ่มรื่นจัดทรงง่าย น้ำมันเออร์กรีนที่อุดมไปด้วยวิตามิน อี สูง ช่วยให้ผมคุณเรียบสวยมีน้ำหนัก และที่สำคัญช่วยป้องกันจากคนที่ชอบใช้ไดร์เป่าผมลมร้อน หรือว่าเครื่องหนีบผม ตัวนี้จะช่วยคุณได้มากเลยค่ะ และที่สำคัญเลยก็คือน้ำมันจากอัลมอนด์ที่มีวิตามิน E D B และมีแมกนีเซียมสูง เนื่องจากอัลมอนด์เป็นอาหารที่ให้โปรตีนสูง จึงสามารถช่วยฟื้นฟูผมเสียของคุณให้กลับมาดูมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง และยังกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมที่เกิดใหม่ ช่วยแก้ปัญหาผมหลุดร่วงเนื่องจากการขาดแมกนีเซียม สาจะทำการเซ็ตผมโดยค่อยๆใช้มือขยำที่ปลายผม เพื่อนๆจะสังเกตนะคะ ตอนนี้ผมของสาเนี่ยนุ่มแล้วก็กลิ่นหอมมากๆ ค่อยๆขยำนะคะ ไม่ต้องขยำแรง แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
และนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่สาใช้ทุกครั้งเวลาที่สาสระผม และทำให้ผมของสาออกมาสวย เป็นลอน ดูดีเป็นธรรมชาติแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจในตัวผลิตภัณฑ์ของ Shea Moisture ตอนนี้ยังไม่มีขายที่ประเทศไทยนะคะ ต้องนำเข้าเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆสามารถติดต่อสาได้โดยตรงนะคะ inbox มาเลยค่ะ แล้วสาจะแนะนำให้ว่าในแต่ละสภาพผมของเพื่อนๆจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหน หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลรักษาผมหยิก ก็ติดต่อสาเข้ามาได้เลยนะคะ สายินดีให้คำแนะนำค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ จงภูมิใจเถิดที่เกิดมาเป็นคนผมหยิก